ครับผมก็วันนี้ก็มีโอกาสได้รีวิวอาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
ที่ใครครับ เอาอากาศโอ้โห
เป็นของคนไทยเองนะครับเลขทะเบียนไทยแล้วก็
กู เด็กกู นะครับโอเค
พิมพ์อักษรนะครับผม
เดี๋ยว
Made in Thailand
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอันนี้ให้เลือกเฉยๆเดี๋ยวยังไม่มีจะต้องทำการมอบอยู่นะครับจะต้องทำการมอบอยู่
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะครับผมที่ได้ทำอาวุธปืน กระบอกนี้นะครับเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องนะครับ
โอเค
ออกเมื่อปี สองห้าหนึ่งแปดนะครับ
อ่า
ซึ่งตอนนั้น ทางรัฐบาลได้รับจดอาวุธปืนนะครับผมขึ้นทะเบียนให้เป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
โอเคครับในการนี้นะครับ อ ขอ
ปืนกระบอกนี้จึง
เรียนเชิญท่าน
ถูกต้องแน่นอนนะครับผมจึงเอามารีวิวในวันนี้นะครับ
นายก จักรคำหวานแดงนะครับ นายก
ก็
เทศมนตรีเทศบาลตำบลจอมทองเป็นผู้
เป็น ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ขนาดสิบสอง เกจนะครับหรือเบอร์สิบสองที่บ้านเราเรียกกันนั่นเอง
มอบของรางวัลให้กับ ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งครับพ่อเลี้ยงสมานของเราครับพ่อเลี้ยงสมาน
นะครับ เอ่อเท่าที่ผมเคยดู
วางเป้าไว้เลย
ปืน
โอเคครับ
ลูกซองไทยประดิษฐ์นะครับ หรือคนไทยเราเรียกว่าปืนอีโปะนะครับ
อ่าบันทึกภาพครับ
หรือค้อนตาควายนะครับ มีหลายชื่อ
บันทึกภาพหน่อยครับ
หลายชื่อมากๆเลยที่คนไทยผลิตนะครับ แต่ ความโดดเด่นของปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นซ้ายด้านหน้าแบบนี้ครับผม
อ่าปรบมือนะครับปรบมือนะครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
ขอบคุณท่านนายกมากนะครับ
ปืน ไทยประดิษฐ์เขาจะหักคอเพื่อหักคอหักปากกระบอกนะครับผมเพื่อดีดลูกออก
ที่เป็นเกียรติมอบของรางวัลที่หนึ่งนะครับ แก่พ่อเลี้ยง
แต่ตัวเนี้ย
สมานเคมีการเกษตรบ้านเวียงหนองล่องนะครับ
ครั้งแรกเลยนะครับ ผมยอมรับเลยว่าครั้งแรกจริงๆที่ได้เห็นปืนไทยประดิษฐ์ คัดปอกโดยการสไลด์
ใครไม่มีเงินนะครับสามารถลงบัญชีนะครับได้นะครับสมาชิกเรานะครับ
ด้านหน้าแบบนี้นะครับ การทำงานของขอเตะปอกนะครับผมของเขานะครับ
คิดดอกไม่แพงนะร้อยละสิบครับ
จะทำงานโดยปลด นะครับ เหมือนคล้ายๆปลดแมกกาซีนนะครับ แต่จริงๆอันนี้คือปลด ลำกล้องนะครับปลดแล้วก็ไปข้างหน้า พอถึงจังหวะตรงนี้ปุ๊บเขาจะล็อกกับ คันค้างคันค้าปอกนะครับหรือเตะปอก
โอเคครับต่อไปอันดับที่สองครับ
นะครับ ปุ๊บแบบนี้ครับผม
ขอเรียนเชิญคุณครูอุดมศักดิ์อัศนิวงศ์ครับ
ทำงานแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งเป็น
เป็นผู้มอบ
ความอัจฉริยะนะครับของของคนไทยจริงๆครับเขามีหัวคิด
ของรางวัลให้แก่ ผู้ที่ได้อันดับที่สองครับคือ
ยอมรับเลยว่าสุดยอด
ผอ. ม่อนหินนพคุณสายเดียวกันสายสองครับตอนนี้มาสองศูนย์แล้วครับเมื่อก่อนสองพระตอนนี้สองศูนย์นะครับ
นักประดิษฐ์จริง ๆ นะครับ เนี่ยครับผม สวยงามมากครับ ดูภายนอกเมื่อกี้นะครับ ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บ
นี่เลือกเข็มขัดยุทธวิธีไปแล้วโอกาสต่อไปน่าจะซื้ออุปกรณ์เต็มตัวแล้วนะครับเอาบันทึกภาพนะครับ
เหมือนปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ ดูไม่ค่อยออกนะครับผม ถ้าไม่เอามาดูแบบนี้ปุ๊บ
ใส่พระก็ได้ครับ
ก็ไม่รู้เลยนะครับ
แขวนตะกรุดได้นะครับเนี่ยแขวนตะกรุดได้โอเคครับ
<laughs> รูปทรงเหมือนมากนะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับ หลังอ่อนนะครับ เหมือนจริงนะครับผม
ชมรมกีฬายิงปืนจอมทองและนายสนามเป็นเกียรติมอบ
องศาและฝ่ามือนะครับผม นี่นะครับ คือ
ของรางวัลให้แก่
กระชับ นะครับ
โหน่งหน่อยนะครับ
ได้พอดีนะครับผม เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเป๊ะไม่มีผิด
นัชนนนะครับอันดับที่สามนะครับ
นะครับ องศาไม่มีการแบบฝืนข้อมืออะไรเลยนะ
โอเคครับ
เป็นปืนที่จับถนัดมือมากๆนะครับ
ปรบมือ ครับผม
จับถนัดมือมากๆ
อันดับที่สี่ครับขอเรียนเชิญพี่
ศูนย์หน้าและศูนย์หลังออกแบบออกแบบมาเป็นศูนย์ตายนะครับผม
มานิตสุสาคำครับ
สำหรับยิงต่อสู้นะครับ
พี่มานิตอยู่ไหมครับ
ซึ่งปืน สิบสองเกจแบบเนี้ย
พี่มานิตครับขอเรียนเชิญมอบของรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้
ไม่จำเป็นต้องอ ยิงแม่นยำนะครับ เพราะว่าลูกเขาเนี่ยกระจายนะครับ
อันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่
จึงมั่นใจว่ากลุ่มกระสุนไปหาเป้าหมายแน่นอน
ครับ
ครับ ชอบมากนะครับปืนกระบอกนี้
อ่านี่ก็สายเดียวกันนะครับสายวิทยุสมัครเล่นนะครับ
เยี่ยมมาก
ชมรมจิตอาสาต่างๆครับเชิญครับ ครับ กล้องหลักครับ
เออ
อ่าจันตะพรมอ่า โอเคครับ อันดับสุดท้ายนะครับได้ของรางวัลเยอะที่สุดนะครับ
พอพอลองลองไกลแล้วผมได้ลองเลย
อ่าขอกล้องหลักครับกล้องหลักชมรมอยู่ไหนครับ ดีเจป๋องครับ
โอ้มาแข่งอะไรครับ
ดีเจป๋องครับดีเจป๋องอยู่ไหนครับ โอเคโอเคโอเค อ่าโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เห็นบุญได้กำปืนคนไทยครับ
มันมันมันหาที่มันปานีตนี่มันหายากนะ
แม่นะครับ
ปืนค่อนข้างที่จะปานีตนี่หน่อย
ปืนกระบอกนี้นะครับพี่มานิตได้เอามาให้ผม ได้รีวิวได้ดูศึกษาดูนะครับผมซึ่ง อย่างที่บอกนะครับปืนกระบอกนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงๆนะครับ พี่มานิตครับได้ปืนกระบอกนี้มาเมื่อไหร่นะครับผม
อ๋อได้มาประมาณเกือบปีแล้วครับผม
เกือบปีแล้วนะครับผมครับ
ฮะ เพราะว่ามีคุณตาเขา
ตั้งแต่เช้า
เขาไม่ได้ใช้ละเขาขายให้มา
จนเย็น ครับทุกท่าน
เขาขาย
ครับ
ครับ
ให้มา
เขาขายให้มานะครับผม
เราได้ตั้งกติกาไว้แล้ว
ก็
พร้อมกับ
ว่า
ราคา
ทะเบียน
ราคาไม่ต้องบอกนะครับผมแต่ขอบอกว่าถูกมากๆนะครับ
ทุกท่านที่เข้ารับการอบรมจะต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งสมัยนี้ปืนมีทะเบียนนะครับไทยประดิษฐ์
ขึ้นไป นะครับ เพื่อ
ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ
ให้มีมาตรฐาน ในการยิงปืนของชมรม
เนี่ยครับผม ปืนปลอดภัยเคลียร์นะครับ
ยิงปืนอวตท รุ่นที่หนึ่ง
ไม่มีกระสุนบรรจุอยู่
นะครับ เรายังไม่สามารถที่จะ
ครับ
มอบใบประกาศให้แด่ผู้ที่ไม่ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ปืนนี้มีทะเบียนเนาะ
ได้ นะครับ
เป็นทะเบียนครับ
ครับผมปืนกระบอกนี้มีทะเบียนนะครับ
แต่เชื่อว่าท่านจะได้ใบประกาศนั้นอย่างแน่นอน
โอเค
หลังจากที่
ครับผม
ท่านมาสอบซ่อมกับครูฝึกซึ่งตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผมขอขอบคุณพี่มานิดมากครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้ให้รีวิวครับ ผม
บรรยากาศมันก็ได้แล้วต่อไปแล้วนะครับ